เลี้ยงวัวศึกษาแนวทางการทำฟาร์มที่ได้ผล และวางเป้าหมายชัดเจนว่าจะทำฟาร์มเลี้ยงวัวเพื่อขายวัวเนื้อคุณภาพดีในอนาคต เข้าสู่ตอนที่ หก หลังจากที่อนุรักษ์เริ่มต้นเลี้ยงวัวได้สำเร็จตอนที่ หก จะพาผู้ชมติดตาม การพัฒนาขั้นต่อไปของฟาร์มเลี้ยงวัวเขา เริ่มเรียนรู้วิธีดูแลวัวให้เจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว พร้อมทั้งวางแผนเรื่องอาหารและการจัดการฟาร์มให้เป็นระบบมากขึ้น ในขณะเดียวกันอนุรักษ์ก็เริ่มเห็นผลลัพธ์จากความพยายามของเขาเมื่อวัวเริ่มแข็งแรง และมีมูลค่าเพิ่มขึ้น ตอนที่ หก ภัยจากโรคระบาด เช้าวันหนึ่งเสียงกระซิบกระซาบของชาวบ้านดังลอยมาตามลมขณะอนุรักษ์กำลังให้อาหารไอ้โทน ได้ยินหรือยังวัวบ้านลุงปานมันตะมันตายไปสองตัวแล้วนะ เสียงแม่ของเขาคุยกับเพื่อนบ้านดังแว่วเข้ามาในหู คำพูดนั้นทำให้อนุรักษ์ชะงักทันทีเขาเงยหน้ามองไอ้โทนที่กำลังกินหญ้าอยู่ โรคระบาด เขาพึมพำเบาๆ แม่ มันเป็นโรคอะไรเหรอครับ อนุรักษ์รีบเดินเข้าไปถามด้วยสีหน้าวิตก เขาว่ามันเป็นโรค